ลูกกินยากลูกไม่ยอมกินผักน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆบ้านนะคะเพนเองก็มีปัญหานี้เช่นกันค่ะลูกอ่ะไม่แตะผักเลยเขี่ยผักทิ้งด้วยแต่ว่าเพนสามารถแก้ปัญหานี้ได้แล้วนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ๆกันค่ะ
ผักอร่อยไหม โอ้สมอทีเต็มปากเลย ไพลินกินบรอกโคลี่ ชอบกินบรอกโคลี่ค่ะ แม่กินไหมใช่ไหมป้อนแม่ด้วยอาม
สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกๆคนพบกับเพนอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมน้องไพลินถึงยอมกินผักแล้วเย้ จากเดิมนะคะที่ไม่ยอมกินผักเลยชอบกินข้าวมากชอบกินเนื้อมากแต่ไม่กินผักค่ะก็วันนี้เพนก็จะมาบอกเคล็ดลับที่เพนใช้กับน้องไพลินที่ทำให้ลูกยอมกินผักนะคะก็ตอนนี้ไพลินก็ขวบกว่าเกือบสองขวบแล้วเนาะสามารถหยิบอาหารกินเองได้แต่ว่าการกินผักเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหามานานแต่ตอนเนี้ยคือเพนใช้วิธีว่า ต้องกินผักให้ลูกดูบอกลูกว่าแม่ชอบกินผักมากเลยนะแล้วก็กินผักให้ลูกดูเรื่อยๆตลอดเวลาค่ะลูกก็จะเริ่มซึมซับไปเรื่อยๆในระดับนึงแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตอนที่กินให้ดูก็ยังไม่ได้เริ่มกินนะคะจนกระทั่ง เพนเลือกผักที่เป็นผักแช่แข็งค่ะซึ่งมันจะทำให้เนื้อสัมผัสเนี่ยนิ่มกว่าผักทั่วๆไปแต่จริงๆแล้วถ้าใช้การนึ่งนานๆก็น่าจะได้เหมือนกันแล้วก็เลือกผักที่มีรสชาติดีรสชาติไม่ขมจนเกินไปค่ะอย่างเช่นบรอกโคลีแครอทนะคะพวกนี้ก็จะสามารถทำให้น้องชอบได้ไม่ยากค่ะการที่น้องหยิบผักกินเองเนี่ยทำให้แม่มีความสุขมากๆเลยค่ะเพราะว่าผักมีทั้งวิตามินแล้วก็เกลือแร่แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะตอนที่น้องยังไม่กินผักเนี่ย อ่ะตอนที่น้องยังไม่กินผักเนี่ย ทั้งพีทั้งไพลินน่ะแม่ก็ใช้วิธีผสมผักเข้าไปในข้าวนะแบบซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบว่าลูกจับไม่ได้ <laughs> ผสมเข้าไปอ่าอย่างเช่นอ่าผักกาดหรือว่าต้นหอมใส่ในไข่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน้องก็ชอบกินไข่เจียวก็กินผักเข้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเริ่มคุ้นชินกับผักตั้งแต่ตอนนั้นค่ะแล้วก็อ่าพอได้ผักแบบ แช่แข็งจากแมคโครนะแล้วก็มาอ่าอุ่นไมโครเวฟให้กินอย่างเงี้ยมันกินได้ง่ายเลยนะก็บอกน้องว่ากิน small tea small tea ต้นไม้ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยน้องก็สามารถกินได้ค่ะแล้วก็เอ่อพอกินได้ครั้งหนึ่งแล้วก็จะกินได้เรื่อยๆกินได้ต่อต่อไปค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับบ้านอื่นๆบ้างนะคะลองเอาไปทำกันดูค่ะก็ถ้าบ้านไหนพ่อแม่ไม่ชอบกินผักอาจจะยากหน่อยอาจจะต้องเริ่มจากผักที่อ่าเราชอบจริงๆก่อนเนาะให้ลูกดูเออแต่ไพลินเนี่ยก่อนที่จะกินบรอกโคลีเนี่ยเขาชอบกินไส้ของแตงกวาค่ะซึ่งตอนเด็กๆเพนก็ชอบกินไส้ของแตงกวานะไม่รู้ทำไมก็คือมันอาจจะเป็นผักที่แบบจืดๆแล้วก็มีน้ำก็ทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะก็เป็นผักที่เริ่มได้ง่ายที่สุดเลยมั้งไส้ของแตงกวา <laughs> ก็ลองดูนะคะแล้วอ่าวันนี้ลากันไปก่อนถ้าไงถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ